ทองคำนะครับถ้ายังออกมาทรงนี้แบบนี้นะครับทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับโดยจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับผมบอกไว้หลายๆคลิปแล้วว่ามันเสียสมดุลเต็มที่แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวาคม 2566 นะครับเวลาอัดคลิปวันที่เวลาบ่าย 4:45 นาทีนะครับ อันดับแรกเลยนะครับวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับก็ขอ Merry Christmas ให้กับ FC แฟนคลับรวมถึงลูกค้าทุกท่านนะครับก็ขอให้วันคริสต์มาสนี้นะครับ มีแต่ความสุขนะครับแล้วก็ร่ำรวยเฮงๆนะครับลงทุนสินทรัพย์ใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำสกุลเงินน้ำมันนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year 2567 ในปีหน้าเลยละกันนะครับอีกไม่กี่วันก็จะถึงปีใหม่แล้วนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับมีแต่ความสุขทั่วหน้ากันละกันนะครับโอมเพียงนะครับ โอเควันนี้นะครับผมก็มาทำรายการให้นะครับเพราะเนื่องจากว่าวันนี้นะครับเป็นวันคริสต์มาสนะ ราคาทองคำนะครับก็คงไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนะครับแต่ก็จะมาพูดถึง ทองคำนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วของปีนี้นะครับที่ราคาทองคำมันจะเคลื่อนไหวนะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าหลังปีใหม่นะครับทองคำจะมีลักษณะอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในช่วง 3-4 วันนี้ครับก็จะเป็นตัวตัดสินนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เห็นภาพรวมๆได้ว่าทองคำปีหน้าจะมีแนวโน้มที่จะย่อตัวลงเพื่อขึ้นต่อนะครับหรือว่าขึ้นมาสุดแล้วแล้วจะปรับตัวลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งคลิปนี้นะครับผม แนะนำนะครับให้ใช้อ้างอิงได้นะครับในช่วงของวันที่ 26 จนถึง 29 ธันวาคม 2566 นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับปีนี้นะครับฉะนั้นแล้ว คลิปนี้เราจะจบตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ปีหน้าวันอาทิตย์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปแนวโน้มทองคำให้นะ ทองคำนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ ปรับตัวขึ้นไปนะครับ สูงสุดเนี่ยที่ราคาประมาณ 2,070 เหรียญ นะครับก่อนที่จะย่อลงมาเนี่ยปิดตลาดต่ำประมาณ 2,053 เหรียญนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ระดับ 34.65 บาทต่อดอลลาร์นะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับ 96.5 ก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา 33,600 จนถึง 33,700 บาทต่อบาททองนะครับ ทองคำนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับก็ให้เปิดซื้อแล้วถือยาวๆนะครับผมเชื่อว่ามีหลายท่านก็น่าจะโดนตลาดทองคำหลอกนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่โดนตลาดทองคำหลอกเหมือนกันนะครับไล่ซื้อไล่ซื้อขึ้นไปครับทองคำมีการย่อตัวลงมาอย่างแรงนะครับก็แอบกิน stop loss ไปบางส่วนนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวใครที่โดน stop loss แบบผมนะก็เดี๋ยวเข้าซื้อ buy ใหม่นะครับเดี๋ยวเราสู้กันต่อในปีหน้านะครับ ทองคำนะครับในโค้งสุดท้ายนี้นะครับจะย่อตัวลงหรือว่าขึ้นต่อนะครับแล้วปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยแล้วกันนะครับผมฝากอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำเรื่องของ Copy Trade นะครับหลายท่านที่เคยถามมานะครับแล้วผมก็เคยเกริ่นเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวปีหน้านี้นะครับผมจะมี การเทรดแบบ Copy Trade นะครับ Copy Trade ก็คือหมายว่าเดี๋ยวผมเนี่ย จะลงสนามจริงนะครับแล้วก็เทรดจริงให้ดูนะครับว่ามันจะได้กำไรอะไรแบบไหนยังไงนะครับแต่ช่วงแรกนะครับก็ จะเอาพอร์ตของลูกค้านะครับที่ มีปัญหานะครับมาพยายามแก้ไขพอร์ตให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ดูว่าโอเคในการแก้พอร์ตไปแล้วนะครับแล้วจะมีไปโยงถึง Copy Trade ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีตรงนั้นนะครับแต่ว่าเกริ่นๆให้ฟังก่อนว่าในปีหน้านะครับน่าจะมีเรื่องของ Copy Trade เข้ามานะครับแล้วก็เรื่องของการแก้พอร์ตก็จะพยายามแก้พอร์ตให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะแก้ได้นะครับยังไงก็ยังไงฝากติดตามรับชมกันละกันนะครับ โอเค คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับช่วงวันที่ 26 จนถึง 29 ธันวาคม 2566 นะครับมีดังนี้นะครับ เอาภาพรวมก่อนนะครับทองคำนะครับถ้ายังออกมาทรงนี้แบบนี้นะครับทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับโดยจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับผมบอกไว้หลายๆคลิปแล้วว่ามันเสียสมดุลเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับอยู่ที่ราคา 2,040 เหรียญนะครับถ้าเกิดมันหลุดลงไปได้นะครับจะทำให้เทรนทองคำนะครับเข้าสู่โหมดสภาวะ sideway นะครับ และถ้าเกิดทองคำครับมันยังยืนเหนือราคา 2,040 เหรียญได้อยู่นะครับก็แปลว่าทองคำครับจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อไปนะครับโดยเป้าหมายกำไรต่อไปจะอยู่ที่ 2,078 จนถึง 2,085 เหรียญนะครับ แต่สมมุติถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับราคาทองคำนะครับสามารถปรับตัวลงมาหรือว่าหลุดลงมาต่ำกว่าราคา 2,040 เหรียญได้นะครับอันเนี้ยให้นักลงทุนครับเสี่ยงเปิดขาย sell นะครับเอาแบบหมดหน้าตักไปเลยนะหลุดต่ำกว่า 2,040 เหรียญได้นะครับเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักไปเลยนะครับทองคำครับมีโอกาสจะปรับตัวลงมารอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,025 จนถึง 2,030 เหรียญนะครับตรงจุดนี้น่าจะฟันกำไรรอบแรกได้นะครับฟุกจริงๆนะครับก็อาจจะปรับตัวลงต่อได้ถึงประมาณ 2,015 จนถึง 2,017 เหรียญนะครับ กรอบทองคำในอาทิตย์หน้านะครับในที่สุดท้ายนี้นะครับก็จะวิ่งอยู่ในกรอบราคา 2,040 จนถึง 2,060 เหรียญนะครับก็ชี้ชะตาแนวโน้มทองคำกันไปเลยนะครับทะลุ 2,060 เหรียญขึ้นไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ถึงประมาณ 2,080 จนถึง 2,100 เหรียญได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถหลุดต่ำกว่า 2,040 เหรียญลงมาได้นะครับทองคำมีโอกาสจะลงได้ถึงประมาณ 2,000 ถ้วนจนถึง 2,020 เหรียญนะครับ ส่วนใครอยากเปิดซื้อ buy นะครับ ผมแนะนำว่าให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลยนะครับที่ราคา 2,058 2,062 แล้วก็ 2,067 นะครับตั้งซื้อไว้ 3 ไม้นี่เลยครับพอมันทะลุขึ้นไปได้นะครับถือกินกันไปแบบยาวๆนะครับแล้วไปรอปิดกำไรครับทีเดียวเลยครับที่ 2,078 จนถึง 2,080 เหรียญนะครับส่วนใครอยากเปิดขาย sell นะครับก็ตั้งเปิดขาย sell stop รอไว้ครับที่ราคา 2,050 2,045 แล้วก็ 2,040 เหรียญนะครับแล้วก็ไปรอกินกำไรรวดเดียวตอนที่มันลงมานะครับที่ประมาณ 2,020 จนถึง 2,025 เหรียญได้เลยนะครับ จบนะครับสำหรับ Gold Spot นะสั้นๆมีแค่นี้เลยครับเพราะว่าเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันนะครับผมสรุปเพียงแค่นี้ในส่วนของทองแท่ง 96.5% นะครับภาพรวมนะครับก็ทองคำแท่งนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัวอยู่นะครับแต่ให้เฝ้าระวังให้ดีนะครับถ้าเกิดราคาทองคำแท่งนะครับมันสามารถหลุดลงต่ำกว่า 33,500 บาทลงมาได้นะครับเทรนขาลงของทองคำแท่งจะทำงานนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเนี่ยไปถึงประมาณ 33,100 จนถึง 33,200 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยครับมันสามารถหลุดลงต่ำกว่า 33,100 บาทได้ด้วยนะครับรอบนี้นะครับมีคนติดดอยแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายกำไรเนี่ยจะลงลึกได้ถึงประมาณ 32,700 จนถึง 32,800 บาทต่อบาททองนะครับแต่กลับกันถ้าเกิดราคาทองคำครับยังยืนเหนือ 33,500 บาทได้อยู่นะครับ เปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนนะครับทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อนะครับไปที่เป้าหมาย 33,800 จนถึง 33,850 บาทต่อบาททองนะครับฟลุกจริงๆจะกลับไปที่ 34,000 ถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับถ้าเกิดทองคำนะครับสามารถ rebound นะครับทะลุ 33,750 บาทขึ้นไปได้นะครับเสี่ยงเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแบบเต็ม max เลยนะครับ เป้าหมายกำไรนะครับน่าจะไปทำกำไรสั้นๆได้ประมาณสัก 33,850 จนถึง 33,900 บาทต่อบาททองนะครับ ไม่น่าจะพลาดกำไรตรงจุดนี้นะครับ โอเค ก็สรุปทองแท่งกับ Gold Spot มีแค่นี้ครับ ใช้เวลาเพียง 10 นาทีนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยกันนะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ 1 ปีนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ผมขอให้คนที่กดไลค์กดแชร์นะครับที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้นะครับหรือคลิปที่ผ่านมาทั้งปีนะครับ ขอให้ทุกท่านครับประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนทองคำนะครับ มีกำไรมากๆนะครับ ส่งผลให้ทุกท่านครับ ไปได้กำไรในเรื่องของทองคำถึงปีหน้าเลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครับ ปี 2567 ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ